เราจะไปตามหาโอเดนย่ากันนะครับผม อันนี้เป็นสาขาที่หนึ่งนะครับผม มาดูกันว่าจะได้ไหม ปรากฏว่า
เดี๋ยวกำลังจะไปหาโอเดนย่าสาขาที่สองนะครับ
มาตามหาสาขาที่สองก็ยังไม่มีนะครับ โห อันนี้จะได้หรือเปล่าเนี่ย อันนี้เป็นสาขาที่สามนะครับ ก็ยังไม่เจออีก โอ้แย่แล้ว งั้นเราไปต่อกันเลยนะครับ วันนี้เราก็ไปต่อกันนะครับ มาสาขาที่สี่ก็ไม่มีนะครับผม โอ้โห สาขาที่ห้าก็ยังไม่เจอนะครับ หายากจริงๆ โอเค สาขาที่หกก็ยังไม่มี สาขาที่เจ็ดต้องมีแน่นอน มีไหมมีไหมครับ ไม่มีนะครับ สาขาที่แปดไม่มี ก็สรุปว่าวันนี้ไม่มีนะครับ รูปนี้คือเป็นรูปเก่านะครับผม